ทีนี้ก็จะพูดกัน ให้เป็นข้อข้อย่อยๆเพื่อฟังง่าย ศึกษาง่าย ธรรมชาติแห่งชีวิตมนุษย์ ตามธรรมดานั้นเป็นอย่างไร ที่เราควรจะทราบ เป็นประเด็นประเด็นคือเป็นข้อข้อไป ขอให้สนใจ จนเข้าใจชัดเจน ทุกๆประเด็น ข้อแรกที่สุด อาตมาอยากจะเสนอว่า ในชีวิตนี่มันเป็นสิ่งที่มีได้หลายแบบ ตามเหตุตามปัจจัยของมัน ท่านทั้งหลายฟังดูดีว่าชีวิตนี้มันเป็นไปได้หลายแบบหรือทุกแบบ ตามเหตุตามปัจจัยของมัน ไอ้ชีวิตแบบที่เรามีกันอยู่เป็นกันอยู่ตามธรรมดานี่แน่นอนมันมีแล้วและเราก็เห็นอยู่แล้วแต่มีเหตุมีปัจจัยของมัน ที่ทำให้เราต้องมีชีวิตแบบนี้ แต่ขอให้เข้าใจต่อไปถึงว่าชีวิตแบบอื่นมันก็มีได้อย่างเดียวกันนี้ที่มันเลวมากกว่านี้มันก็มีได้ ง่ายๆเหมือนกับที่เรากำลังมีแบบของเราอยู่อย่างง่ายๆสำหรับเรา ชีวิตแบบที่เลวๆมันก็มีได้ง่ายๆสำหรับคนเลวตามแบบของคนเลว ชีวิตที่สูงขึ้นไปที่ดีที่ประเสริฐจนถึงแบบของพระอรหันต์ มันก็มีได้อีกเหมือนกันมีได้ง่ายๆตามแบบของพระอรหันต์แต่ว่าสำหรับผู้ที่จะเป็นพระอรหันต์ เราควรจะมองให้กว้าง ทั่วไปหมดว่าโอ้ชีวิตนี้จะมีได้หลายแบบหรือหลายสิบแบบ แล้วแต่จะจัดให้มันแตกต่างกันมากน้อยเท่าไร แต่ละแบบมีเหตุมีปัจจัยเครื่องปรุงแต่งของมันเอง เราไม่รู้เรื่องนี้ เราก็ปล่อยให้มันลอยไปตามยถากรรมปล่อยไปตามยถากรรมแล้วแต่ว่ามันจะเป็นอะไร ตามความอยากความต้องการชั่วขณะ ของเรา พระ เณรเข้ามาบวชนี่ไม่รู้ว่าต้องการอะไร โดยแท้จริง แล้วก็ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยชั่วขณะเห็นเพื่อนเขาเรียนนักธรรมก็เรียนนักธรรมเห็นเพื่อนเขาเรียนบาลีก็เรียนบาลีแล้วก็ไม่รู้ว่าเรียนไปทำไม โดยเรียนไปก็ว่าเพื่อมันจะดีหรือมันอาจจะเป็นหนทางที่จะได้รับประโยชน์ อย่างนี้เรียกว่าไม่ได้รู้จักโดยแท้จริงแล้วว่าจะทำอะไรจะทำทำไม นี่เรื่องเกี่ยวกับพระธรรมหรือเกี่ยวกับศาสนาโดยเฉพาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาบวช ผู้ที่ไม่ได้เข้ามาบวชที่อยู่ที่บ้านที่เมืองมันก็ปล่อยไปตามยถากรรมของความต้องการเล็กๆน้อยๆแต่ละวันละวันของกิเลส เพราะมันไม่รู้ทั้งหมดมันไม่รู้จักทั้งหมด มันไม่รู้จนสามารถจะรวบรัดเอามาทั้งหมด หรือรวบรัดเอามาแต่สิ่งที่ดีที่สุด เพราะมันไม่รู้ว่า มันเป็นได้ ถ้าเรารู้จักเหตุปัจจัยของชีวิตแบบนั้นๆเราต้องการชีวิตแบบไหนชนิดไหนเราต้องรู้เหตุรู้ปัจจัย สำหรับการปรุงแต่งแห่งชีวิตแบบนั้นๆนี่ขอให้ท่าน เข้าใจ หรือแน่ใจ กันเสียก่อนสักข้อหนึ่งว่า ชีวิตนี้มีได้หลายแบบ แล้วแต่เหตุปัจจัยของมัน แล้วเราอาจจะเลือกเอาที่ดีที่สุดได้ ถ้าเรารู้จักเลือกรู้จักต้องการ ไม่ปล่อยไปตามยถากรรม สรุปความว่าเราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไมเพื่อจะได้อะไรเราไม่รู้ ก็ปล่อยไปตามยถากรรม ให้ความยถากรรมมันเลือกเอาเองตามชอบใจมัน ดูมันเป็นเรื่องเกินบ้าบอไปซะอีก ให้ความเป็นยถากรรมเนี่ยมันเลือกเอาเองตามความชอบใจของยถากรรม รู้สึกสงสารในข้อนี้จึงพยายามที่พูดให้เข้าใจว่า มันมีเหตุปัจจัยเฉพาะที่จะปรุงแต่งให้ได้ตามที่ควรจะได้ คอยสนใจศึกษา ให้มากพอ ตามที่ท่านได้กล่าวไว้ แล้วเลือกเอาแบบที่เหมาะสำหรับเราที่สุด โดยความรู้ที่เพียงพอ ไม่ใช่ ละเมอละเมอหรือ ทำเพ้อเพ้อเผื่อเผื่อไปเท่านั้น อาจจะมีชีวิต ที่ดีที่สุด ที่ชอบใจเราที่สุดแต่เราไม่รู้จักเราก็เลยไม่ได้ อยากจะพูดว่าเราอาจจะทำชีวิต แบบหนึ่งให้เต็มไปด้วย ความสุขสนุกสนานไม่มีความทุกข์เลยก็ได้ ถ้าเรารู้จักทำจิตใจ เรามีธรรมะในพระพุทธศาสนามาทำจิตใจของเรา ให้อยู่ในสภาพที่ เฉลียวฉลาดแจ่มแจ้งรู้จักสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริง ไม่ยึดถืออะไรเอามาไว้ให้เป็น ของหนัก หรือเป็นความทุกข์ ไอ้เรื่องที่เขาถือกันว่าเป็นความทุกข์เราก็เห็นว่ามันเช่นนั้นเอง หน้าที่ที่เราจะต้องทำเนี่ยเราเห็นว่าดีแล้วประเสริฐที่สุดแล้วเราก็พอใจ เราจึงทำมาหากินอยู่ด้วยความพอใจในการงานที่กระทำ เป็นสุขที่ได้กระทำ ถ้าเราพอใจ อาตมาไปยืนดูเขา ทำงานในโคลน เขาจับปลากันในโคลนเลอะเทอะสกปรกแล้วเหม็นด้วยรกรุงรังไปด้วยขวากน้ำ แต่เขาก็ทำกันอย่างสนุกสนานเลย เพราะว่าเขาชอบที่จะได้ปลาเนี่ย เมื่อเขา ก็เพลิดเพลินในการที่ได้มาทีละตัวสองตัว มันจะยุ่งยากลำบากสกปรกเน่าเหม็นอย่างไรก็ทำกันอย่างสนุกสนาน ชีวิตนี้ก็เหมือนกันแหละถ้าเรารู้จักจัดรู้จักทำความเพลิดเพลินให้เกิดขึ้นในการกระทำ มันก็ไม่มีความทุกข์ ถ้ามันผิดหวังในบางกรณีเอามันก็เช่นนั่นเองนี่มันเป็นเช่นนั่นเองของธรรมชาติจะต้องไปเป็นทุกข์กับมันทำไม ถ้ามันเหนื่อยยากลำบาก ก็ยิ่งเห็นว่าอ้าวมันก็เป็นอย่างนี้เองเหมือนกันไอ้ความเป็นอย่างนี้ เพ่งแต่ในแง่ดีเอาผลที่ได้ เป็นวัตถุมุ่งหมายอยู่เสมอมันก็สนุก นั่นเราได้มีงาน ที่สนุก แล้วก็ได้ผลได้ประโยชน์มาหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยเขา ไม่คิดกันอย่างนี้ ถ้าว่ามันเหน็ดเหนื่อยลำบากยุ่งยาก เขาคิดว่าวิธีอื่นมี ที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยยุ่งยากลำบาก เช่นไปขโมยไปจี้ไปปล้น เขาก็ยังได้ พักเดียวได้เป็นแสนเป็นล้านก็มี เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีใครจะอดทนทำสิ่งที่ยากลำบากในหน้าที่การงาน อย่างว่าจะแจวเรือจ้างจะถีบสามล้อจะล้างท่อถนนจะกวาดถนนจะอะไรก็ตาม ไม่มีใครชอบ เพราะว่าไม่รู้จักปรับปรุงจิตใจให้มันชอบ ต้องศึกษาธรรมะให้เพียงพอ สามารถปรับปรุงจิตใจให้ชอบในสิ่งที่เป็นหน้าที่การงาน แม้จะเหน็ดเหนื่อยลำบากเหงื่อไหลไคลย้อย ก็ปรับปรุงจิตใจให้มันรักให้มันชอบให้มันพอใจได้ เลยไม่มีความทุกข์ในการงานในหน้าที่การงาน อุปมาเหมือนกับผีเสื้อ ทำมาหากินด้วยการเที่ยวสูบน้ำหวานในดอกไม้ ให้ธรรมชาติอันสวยงามไม่มีความทุกข์เลย มองดูกันแต่ในแง่นี้ ว่ามนุษย์ก็สามารถจะทำได้ให้ทำการงานสนุกสนานไม่มีความทุกข์เลยแต่ต้องรู้จักปรับปรุงจิตใจ ไม่ใช่มันจะทำได้เองตามธรรมชาติเหมือนผีเสื้อซึ่งมันเป็นได้เองตามธรรมชาติ เราจะต้องรู้จักปรับปรุงจิตใจ ให้สนุกสนานในการทำการงาน คนก็ไม่เชื่อว่ามันทำไม่ได้หรือไม่อยากจะทำ มันต้องปรับปรุงจิตใจกันมากเกินไป แต่ขอให้ สนใจเถิดว่าไอ้ทางนี้มันก็เป็นทางสำคัญที่จะรอดได้ อย่างว่าเราเป็นลูกจ้างซักผ้าล้างจานนี่ ทำไมจะทำให้สนุกไม่ได้ล่ะ เราอย่าเห็นเป็น ความยากลำบาก เพราะมันก็ทำได้นี่แล้วมันก็ทำไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องมีตัวตนที่น้อยอกน้อยใจเสียใจ ในโชควาสนาอะไรทำนองนั้น โดยเชื่อลงไปมันเป็นของดีมันเป็นของถูกต้อง จนเรียกว่าเป็นธรรมะอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน ถ้าเรามีอาชีพเป็นลูกจ้างล้างจานถูบ้านกวาดบ้านหุงข้าว ทำข้าวปลาอาหารทำอะไรก็ให้มันเป็น ศิลปะสนุกสนานไปในการงานเหล่านั้น แม้แต่จะกวาด บ้านหรือกวาดพื้นบ้านลานบ้านให้เตียน ให้สวยงามนี่ไปลองดูใหม่สิ กวาดด้วยความรักศิลปะ มันจะรู้สึกพอใจ ทุกครั้งที่กวาด ทุกครั้งที่กวาดพูดอย่างนั้นเลย มันจะเป็นสุขทุกครั้งที่กวาดเลย ไม่ใช่ต่อกวาดเสร็จแล้วจึงจะเป็นสุข เพราะมันสามารถกวาดให้ดีที่สุดทุกครั้งที่ไม้กวาดมันจะเขี่ยไป แต่เดี๋ยวนี้คนมันไม่ได้ทำด้วยจิตใจจิตใจมันอยู่ที่อื่น แล้วบางทีก็รู้สึกว่าไอ้งานชนิดนี้งานพร่ายงานขี้ข้า กูไม่รักกูไม่พอใจมันก็ทำไม่ได้ ในการที่จะทำให้มันดี ถ้าเขาจะถือให้ตรงตามความจริงว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องพร่ายเรื่องขี้ข้า ถ้ามันเป็นการงาน ที่มันจะช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตได้เหมือนกัน มันอยู่ที่จิตใจของเรารู้จัก คิดนึกหรือไม่ต่างหาก ถ้าเราฉลาดพอก็สร้างความพอใจขึ้นมาได้ในการงานทุกชนิด ที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องบาปเรื่องอกุศลเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่เขาถือกันว่าเป็นเรื่องต่ำต้อยเรื่องของคนชั้นต่ำ ถ้าเราไม่มีปัญญาจะทำให้สูงไปกว่านั้นเราก็ต้องยินดี เราจะค่อยๆมีปัญญาทำงานที่ดีกว่านั้นง่ายกว่านั้นสูงกว่านั้น แต่ก็ต้องทำด้วยความพอใจ สมัครใจทั้งหมดทั้งสิ้นอีกเหมือนกัน เราก็จะประสบความสำเร็จในการที่ว่าไอ้การงานนั่นแหละ เป็นสวรรค์ของเรา นี่สรุปความนิดเดียวว่าชีวิตนี่มันมีได้มากแบบ พัฒนาได้มากแบบ แล้วบางแบบน่าอัศจรรย์ประเสริฐมีปาฏิหาริย์อยู่ในตัวของมัน มีปาฏิหาริย์อยู่ในตัวของมัน คือมันได้เกิดความพอใจที่สุดอย่างยิ่งได้ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าเรารู้จักทำจิตใจ